สวัสดีจ้าทุกคน เราเจอเห็ดอะไรไม่รู้ไปดูด้วยกันเลย เพื่อนๆอู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันคือเห็ดอะไร เยอะมากเลย อู้ อู้เห็ดอะไรเห็ดอะไรเยอะแยะเลยอู้ เห็ดอะไรเพื่อนๆ กินได้บอ อู้ดูดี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 อู้ นี่อยู่ติดกับต้นไม้เลยอันนี้ มาดูดีนี่อู้ งามงามหูยขึ้นรอบเลยจ้ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะเพื่อนๆ ตออ่าน่าจะเป็นต้น ต้นโอ๊ก อู้เห็ดอะไรจ้ะเนี่ย อือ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  นี่นี่นี่กำลังขึ้นเลย เพื่อนดูดิ แต่เราหงายดูนะ มันเป็นเห็ดพิษแหละเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเห็ดเมาเห็ดเมาอะไรเงี้ยนะกินแล้วมึนเมา โอ้เพื่อนเยอะแยะเลยนี่ อือ นู่นนู่น มากมายมากมาย เยอะแยะเลยอู้ ปาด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  รอบต้นโอ๊กเลยครับ เพื่อนดูนะหนูอู้ แต่สะออนเนาะ โอ้กินก็บ่ได้เด้นี่ เพื่อนเพื่อนเอ้ย ดูดิ นี่ มหาศาลเลย ไม่เคยเจออะไรเยอะขนาดนี้เลยนี่ <laughs> ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้ครับ งามงามก็งามเอา เพื่อนเอาดูชม นี่ อันนี้ตอนแก่นะอันนี้แก่แล้วนะ อู้ ปาด มากมายเด้นี่ นู่นตรงโน้นอีกนะหนู เต็มไปหมดเลยจ้า ดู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 อุ้ยปั่นลูกอะไรนะ ปั่นลูกลองกองลางสาดอะไรเลยจ้าทุกคน นี่ดูดูดูโอ้ยปาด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  เยอะมากเลย นี่อู้ เนี่ยเราเห็นใต้ใบมันเป็นอย่างนี้นะเราเขี่ยให้เพื่อนๆดูอีกนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะใต้ดอก นี่อู้เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยอู้เนาะ เยอะมากเลยจ้ะรอบต้น ต้นโอ๊กจ้ะอันนี้ต้นโอ๊กนะ เพื่อน โอ้โหนะ